สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Vibe with Entro วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสำหรับรถ SUV ที่หลายคนรอคอยมาอย่างยาวนานและถือเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่สุดของ Toyota กับเจเนอเรชันใหม่ล่าสุด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหราที่เหนือระดับกว่าเดิม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมดกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ตหรู เสริมด้วยโครเมียมดีไซน์พิเศษที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงใหม่ที่เฉียบคมยิ่งขึ้นกันชนหน้า และฝากระโปรงออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความดุดัน และที่สำคัญคือเส้นสายตัวถังที่เน้นความบึกบึนแต่ยังคงความพรีเมียม ด้านข้างของตัวรถเพิ่มความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว และกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี Signature แบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียม พร้อมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและหรูหรามากขึ้น เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Fortuner สองพันยี่สิบหก คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกหรูหราและกว้างขวาง คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบทุกฟังก์ชันมีระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลขึ้นบนกระจกหน้าทำให้ขับขี่ได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน วัสดุภายในทั้งหมดถูกอัปเกรดเป็นแบบ soft touch ผสมหนังแท้พรีเมียมเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ เบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับได้หลายรูปแบบ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซน สาม ตอนทำให้ทุกตำแหน่งในห้องโดยสารเย็นสบายทั่วถึง ในด้านสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่ให้แรงม้าและแรงบิดมากขึ้นพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและราบรื่น นอกจากนี้ยังมีรุ่นใหม่ที่มาพร้อมระบบดีเซลไฮบริด ดีเซลไฮบริด ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่จากโตโยต้าที่ช่วยให้ทั้งแรงและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะสามารถเลือกโหมดได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport Snow Mud หรือ Rock ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่มั่นคงมากกว่าเดิม เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและออฟโรด พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส แบบปรับอัตราทดได้ตามความเร็วช่วยให้การบังคับพวงมาลัยแม่นยำมากขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Fortuner สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงไว้ครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเชื่อมต่อ Toyota Connected ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถสตาร์ทรถ เปิดแอร์ตรวจสอบสถานะรถหรือหาตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ฟีเจอร์นี้ช่วยยกระดับความสะดวกสบายให้เหมือนกับรถยุคใหม่ระดับพรีเมียม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสปอร์ตมากขึ้นโตโยต้ายังมีรุ่น จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายใน ล้ออัลลอยเฉพาะรุ่นเบรกใหญ่ขึ้นช่วงล่างปรับจูนโดย Gazoo Racing เพื่อให้การขับขี่แน่นหนึบและมั่นใจยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่ SUV สำหรับครอบครัวแต่ยังเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งในเมืองทางไกลหรือแม้แต่เส้นทางออฟโรด มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบทุกด้านทั้งดีไซน์สมรรถนะความสบายและความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามและแน่นอนครับ Toyota ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมชื่อ Fortuner ถึงยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นใจและความทนทาน นี่คือทั้งหมดของรีวิว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จากช่อง Auto vibe with Entro ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ